เอ้าลุงบุญโฮมครับสวัสดีครับลุงครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ลุงบุญโฮมอยู่อำเภอ
อำเภออาจสามารถจังหวัดร้อยเอ็ดครับ
อาจสามารถร้อยเอ็ดก็ถามเรื่องข้าวเหมือนกันใช่ไหมลุง
ครับคือกับผมผมก็ติดตามรายการของคุณถนอมมาทุกมื้อทุกมื้อถ้าอยู่นอกจากสิบ่อยู่
อ่าลุงว่าว่าวจ้าโลดอ่า
อ่า ผมก็เห็นอยู่ครับ ครับก็ฟังประจำอยู่ผมก็เลยว่าผม ผมเข้าใจอยู่นะครับว่าที่ที่ว่ามันราคาเท่านั้นเท่านี้แต่ว่าผมอยากมีข้อมูลอยากให้คุณถนอมนี่ เช็คเบิ่งว่ามันสิแม่นความผมเว้าบ่ว่า
ครับ
ที่อำเภอสามารถนี่ มันบ่มีโรงสีหรอกครับจังหวัดร้อยเอ็ดนี่โรงสีมันบ่ได้อยู่อำเภอสามารถ
ครับ ครับ
เราเวลาเขาเกี่ยวเขาที่ว่าเขาเกี่ยวแล้วเป็นหยังคือบ่ตากเป็นหยังคือคือเอาไปขายเป็นหยังนี่
ครับ
ถ้าเขาเกี่ยวแล้วเนี่ยคือมันสิมีพ่อค้าจากทางอื่นมาซื้อ เราผมเอ่ยชื่อได้ว่าว่ามาจากจังหวัดใด
ได้ครับลุงครับ
ครับส่วนมากสิมาจากสุพรรณมาจากชัยนาทมาจาก
ครับ ครับ
ทางอื่น สิมาเซาเซาล้านเซาเซาสางเนี่ยครับซื้อ
อืม
แล้วเขาสิมีเจ้าหน้าที่เขามาซื้อเลยว่าถ้าเขาเกี่ยวแล้วเขาเอาไปเลยนี่ มันราคาถือก็จริงแต่ว่าเขาสิบ่ไปตรวจไปวัดไปหยังเนี่ยเขาต้องเกี่ยวไปขายเลยขายเลยเนี่ย ถ้าเขาตากไปเขาสิบ่อยากซื้อ
อืม อืม
เขาบอกว่าเขาจะเอาเขาไปอบไปหยังหรอกบัดนี้ ถ้าเขามาตาก เขาจะอยู่อยู่ในอำเภอสามารถประมาณเดือนกว่าๆกับช่วงฤดูเก็บเกี่ยวนี่
ครับ
พอเก็บเกี่ยวแล้วเขาก็สิไปบัดนี้เขาที่เขาตากเขาสิได้ไปขายอีกมันสิมีกลุ่มหนึ่งมาซื้อนี่ เขาต้องเอาเขาเขานี่ไปวัดความชื้น
ครับ
วัดแล้วเขาก็จะเอาเขาเขาไปสีอันน้อยๆนั่น บัดนี้เขาก็จะไปคัดคัดแล้วเขาสิมาสั่งว่าสิได้จักเท่าไหร่เนี่ยเขาสิประเมินว่าเป็นเขาจักเปอร์เซ็นต์เขาจังสิได้ราคาเนี่ย
ครับ
ผมเลยว่ามันจังไดล่ะมันเสียเปรียบมันมันเป็นหลายปีหรอกครับเป็นสิบสิบปีหรอก ที่ที่ไปเบิ้งนี่ทุกปีครับมาเบิ้งก็ได้ มาให้คนมาบ่ต้องว่าหยังดอก ไปยืนเบิ้งล้อคิ้วกันแบบเป็นยี่สิบสามสิบคันรถที่เดียวเขาไปไปขายนี่ เขามาแท่งปรับเอาไปเช็คปรับเขาบ่ซื้อเขาบอก
อืม
ไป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 พุ่นไปทีเลยคือจังบ่แม่นเฮาไปขายเขาไหมครับ
อืม
คือจังเฮาเอาอีหยังไปขายจังซี่ล่ะมันเลยเป็นจังไดดอกเป็นน้อยใจที่ว่า บ่สมว่าเฮาเฮ็ดเฮาหยังเฮานั่นมาเป็นเป็นปีจังซี่เนี่ย ผมอยากให้ว่าซอยเบิ่งอำเภอสามารถให้แน่ว่ามันแม่นคือผมเว้าบ่
อืม
ก็สิประมาณเกี่ยวกันประมาณปลายปลายเดือนนี้แหละครับที่ได้เกี่ยว
คือ ลุงบุญโฮมบอกว่าที่อาจสามารถเนี่ยมันไม่มีโรงสีมาซื้อก็กลายเป็นโรงสีจากสุพรรณเนี่ยไปซื้อข้าวของลุงใช่ไหม
ครับ ครับสุพรรณอ่างทองชัยนาทจังซี่ละมาครับ
แล้วเขาก็มาซื้อ
ที่ไปถามเขาว่า
แล้วเขาเขามามาคือเขามาเกี่ยวพร้อมถูกไหมครับ
บ่พอครับคือเขามาซื้ออย่างเดียวคือเขาเกี่ยวแล้วเขาต้องเขาไปขายเขาไง
อ๋อ
ขายร้านร้านนั่นล่ะ
ขายลานที่ก็มาเช่าลานแล้วก็ซื้อข้าว
มันจะมีอยู่สามสามสี่หม่องที่ที่เขาจะขาย ครับ
แล้วก็เขาซื้อข้าวสดแล้วเขาไปอบเอง
ครับเขาจะบอกว่าบ่ต้องตากบ่ต้องหยังมาก
เพราะฉะนั้น อ่าเพราะฉะนั้นเขาก็จะตั้งราคาถูกแล้วเพราะข้าวสดความชื้นมันสูงอะมันก็ขายถูกถูกไหมก็ถูกนี่ถูกหนึ่งใช่ไหม
ครับครับ
กับสองกับสองถ้าเราเก็บข้าวไว้เป็นข้าวแห้งความชื้นไม่เกินสิบห้าเปอร์เซ็นต์ถ้าเรามีข้าวแห้งไปขายเรามีเรามีเรามีใครมาซื้อเราไหมถ้าเป็นข้าวแห้ง
ครับ มีมีครับจากกลุ่มเก่านี่แหละ แต่ว่าเขาจะซื้อหลังจากนี้อีก
ก็สุมเกา แล้วไอ้ตอนนี้พอพอเขามาซื้อข้าวแห้งอันนี้เขาก็มาซื้ออีกเหมือนกันแล้วราคามันก็ต้องสูงขึ้นใช่ไหมลุง
ครับ
อ่าทีนี้คำถามลุง
แต่ว่าเขาจะคัดเขาสิหยังมันแบบว่าบ่คือเขาตั้งไรในข่าวเลยครับ มันบ่แม่นว่าสิไปคัดผ่านไปมันสิต้องไป
อืม
ตรวจความชื้นก็ต้องเอาเขาเฮากิโลนึงนี่ไปสีลงสีน้อยๆน่ะ
เอาเขา
ออกมาปั๊บอันนี้เขาสิไปแยก
เขาไม่วัดเหรอลุงไม่วัดความชื้นเหรอไม่วัดความชื้นเหรอ
แล้วเขาจะไปสั่งครับ วัดวัดครับวัดไปหอดเขาจะวัดก่อน
อืม
ไปถึงปั๊บนี่เขาจะวัดเลยเอาแท่งเอาหันเอานี่ยกเอาไปวัด พอวัดแล้วความชื้นได้ตอนนี้เขาจะบอกอันนี้เขาจะไปสีบัดเขาจะสั่งเป็นกิโลหรือตอนนี้ละ
ใช่ใช่ใช่
สีน้อยๆแบบนี้
อ่าทีนี้ อ่าก็ถูกต้องแล้วไม่ใช่เหรอครับลุง
ครับกะว่าอยู่แต่ว่ามันบ่เป็นคือที่ออกข่าวน้ำโทรทัศน์น้ำจังซี่เนี่ยบ่แม่นว่าสิไปขายได้ขายได้คือคือเฮาเข้าใจครับ
อ๋อเข้าใจมันไม่เหมือนกับตอนออกข่าวโทรทัศน์ใช่ไหมอ่าเข้าใจลุง
ครับครับครับอยากให้ผมเลยว่าอยากให้ความจริงจังซี่มันสิเปิดเผยไปอีกจังหน่อยนะสิได้เข้าใจว่าขายแท้ๆมันเป็นจังซี่
อื มนี่คือที่อาจสามารถเป็นอย่างนี้โอเคคุณลุงครับลุงกำลังบอกเล่าเรื่องนี้ใช่ไหมอ่าเมื่อกี้ผมพูดว่า
ครับครับ ครับ
รู้ไหมบินข้าวเนี่ยที่ข้าวราคาถูกเนี่ยมันมีปัจจัยอะไรบ้างผมเอาง่ายๆเนี่ยข้าวถ้าอยู่ในมือของชาวนาข้าวมันจะถูกหรือจะแพงเนี่ยนะครับมีปัจจัยเดี๋ยวลุงบุญรมยืนยันให้ผมได้หนึ่ง
อ่า ครับหนึ่ง
ข้าวมีความชื้นสูง
ความ นะความชื้น
ราคาถูกใช่ไหมครับลุงถ้าชื้นสูงเนาะ
ครับแม่นแม่นครับ แม่นครับ
สอง ข้าวที่มีการปน สิ่งเจือปน
เพื่อน อืม
สิ่งเจือปนบางทีได้หญ้ามั่งดอกหญ้ามั่งผสมอยู่ในข้าว
ครับ
อ๋อ
เพราะลงสีเขาก็จะ
ขอจะหักไป
อ่าก็หักอีกถูกไหมครับลุงครับ
นะ อืม
ครับครับ
เพราะสองตัวนี้คือข้าวที่ทำให้ข้าวราคามันถูกสำคัญที่สุดอยู่ที่ความชื้น
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นความชื้นความชื้นสูงราคาต่ำมันก็ต้องซื้ออยู่ห้าบาทกว่าหกบาท
อืม
ถามว่าซื้อถูกไหมผมก็ว่าซื้อถูกมากซื้อถูก
ครับ
แต่ในขณะเดียวกันความชื้นสูงไหมก็สูง
อืม
จนกระทั่งเดี๋ยวนี้โรงสีมาปฏิเสธเฮ้ยไม่ได้ไปกดราคาชาวนา ผมเชื่อว่ากด จริงไหม
ครับ
เออจริงๆถ้าสมมุติว่าข้าวความชื้นสูงสามสิบเนี่ยเขาควรจะซื้อสัก หกพัน ไม่ใช่ซื้อ ห้าพันห้าร้อย หรือ ห้าพันสามร้อย
อืม
เห็นไหม
ครับ
เออเพราะฉะนั้นมันควรจะซื้อสูงกว่านี้ นะครับแต่ถามว่าที่มันไม่สูงเนี่ยก็เพราะความชื้นสูงจริงไหมมันเป็นสิ่งที่ชาวนาเนี่ยถูกอ้างโดยไม่ไม่มีสิทธิ์ต่อรองเลยใช่ไหมลุงเพราะว่าเราข้าวเราเกี่ยวสดอะ
ครับครับ ครับเนี่ย ครับ ครับ
พอเกี่ยวสดปั๊บเขาเขาเขา
เขาเราเขาจะบอกเลยว่า ถ้าเขามาเนี่ยเขาเขาบอกเลยว่าไม่ต้องตากเขาจะเอาไปอบเขามีที่อบเขาบอกว่าอย่างนี้
อ่าเกี่ยวสดปั๊บเขาก็ซื้อราคานี้เลยเขากำหนดเลย
อืม
ครับครับครับ
เออ เดี๋ยวเขาอบ
อ่าสองถ้าถ้าคุณจะตากเดี๋ยวเขาก็กลุ่มเดิมก็จะมาซื้อใหม่อ่ะราคามันก็จะสูงขึ้นใช่ไหมครับลุงครับ
เอาไปต่อจากเขาสดนี่แหละครับเขาจะซื้อต่อ
อ่าแต่ปัญหาก็คือชาวนาไม่มียุ้งข้าวไม่มีลานตากก็เลยขายสด
ครับ ครับ
อืม
มีน้อยรายที่จะเก็บเอาไว้ถูกไหมครับลุง
ครับ
อ่า
ครับแล้วมีอีกอย่างหนึ่งผมจะบอกให้ถ้ามีคนมาสังเกตมันเป็นอย่างที่
ครับ
ซื้อเขาซื้อเขารถนี่ ไอ้ความตื่นความอย่างนี้เขาจะไปกองไว้สองกองสามกองแต่ละราคาเขาเขาจะกองไว้สามหม่องสี่หม่องจังซี่แต่ว่าเขากองแต่ละกองคนละราคาซื้อ
ครับ ครับ ครับ
ประมาณทุ่มหนึ่งหรือประมาณหกโมงนี่เขาจะเอารถพ่วงมาตั้งจอดปั๊บ เขาจะใส่รถตักขึ้นนี่เขาจะตักเอากองนี่สองตักไปเทลงเอากองนี่สามตักตักหนึ่งก็ซื้อไปใส่รถเดียวกันคือเก่าครับ
ครับ
แต่มาเบิ้งก็ได้วันเถอะเดี๋ยวถามมาติดต่อผมมาก็ได้ผมจะพาไปเบิ้งตอนเย็นๆแต่ว่าเวลาซื้อนี่ซื้อคนละราคาซื้อกอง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 ยายกันไว้เขาเกตนี่ซื้อเท่านี้กองนี่ปักธงสีนั่นสีนี่ไว้
วิธีการนะวิธีการของโรงสี อืม อืม ครับ
แต่ว่าตอนเย็นเขาจะไปเนี่ยเขาตักร่วมกันคือเก่าหรอครับ
<laughs>
<laughs> ว่าถ้าพ่เสือเนี่ยถ้าสิมาเบิ้งนี่ผมสิพาไปเบิ้ง
เออ เหมือน เออตอนซื้อน่ะเป็นกองเป็นกองเป็นกองไงราคาคนราคาแต่ถึงเวลาเขา
เป็นกอง อืม
ครับ
ก็เอาไปรวมกันรวมกองใช่ไหม
ครับครับตักใส่
อ่
อืม
ร่วมกันไปคือเก่า
า
ผมเลยว่ามันจังใดล่ะคือเฮาเห็นเฮาก็เลยบ่อยากเว้า
อืม ผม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 เข้าใจครับลุงครับอ่าเขาอาจจะต้องดูว่าโอเคมีข้าวอยู่สามกองสามราคา
เว้าเว้าบ่ได้
ครับ
สมมตินะ
ครับ
สามกองสามราคาเขาดูข้าวแล้วเนี่ยความชื้นมันไม่เท่ากันนะ
อืมก็เลยแยกเป็นกองกองไว้
อ่า แต่พอถึงเวลาปั๊บเขาก็ไปรวมแล้วเขาต้องเอาทั้งหมดไปอบ
อืม
อ่าเพราะเขาซื้อแล้วก็ต้องเอาไปรวมมาไปกบไม่จำเป็นต้องไปแยกกองอะเพราะมันก็ซื้อว่าเขาซื้อข้าวขอให้เป็นข้าวประเภทเดียวกัน
อืม
แต่ความชื้นมันอาจจะต่างกันอยู่ที่ความชื้นเป็นไปได้ไหมลุงจะเป็นงั้นไหม
ครับครับคิดว่าเป็นซะละครับ
อืมเพราะ
อืม
แต่ว่าถ้าเขาไปเว้ามากเขาบ่ซื้อพร้อมเนี่ย
สุดท้ายแล้วก็ต้องอบเหมือนกัน
อ่าลุงผมถามลุงทีนี้
ถ้าเขาเว้ามากเขาบ่ซื้อพร้อมมัน
<laughs> พูด พูดมากเขาก็ไม่ก็ไม่ซื้อใช่ไหมเออ
ครับครับ
ลุง
ครับ
อ่าลุงบุญโฮมปีนี้ลุงทำนากี่ไร่
ครับ ครับบ่ถึงสิบไร่หรอกครับเจ็ดแปดไร่นี่แหละ
ไม่
อืม
แปดไร่ข้าวหอมมะลิแปดไร่ใช่ไหม
ครับเฮ็ดเป็นข้าวบ่อครับเฮ็ดเป็นไก่ที่ลงทะเบียน การปลูกข้าวไปก็เฮ็ดเป็นข้าวมะลิไปหาไร่ เฮ็ดเป็นข้าวเหนียวไปสามไร่ครับ
ครับ อ๋อแล้วจะได้ส่วนต่างเท่าไหร่คิดคำนวณได้ยัง
บ่บ่ครับผมผมคิดว่าการทำนาผมเลยผมก็บ่ได้นั่นครับลูกชาวนาแต่ผมว่ามันบ่คุ้มผมก็เลยหาทางอื่นใส่ครับอันนี้ก็เฮ็ดเพราะบ่ได้ปล่อยหน้าถิ่นซื่อๆหรอกครับ
เอ่อปลูกไว้กินใช่ไหมลุง
ครับครับก็ขายน้ำพอได้ครับปุ๋ยคาพันเขาวันหยังล่ะ
อื
พันเขานี่เขาไปซื้อมากกระสอบละเจ็ดร้อยเอาไปขายกับปนคือเก่าครับ
ม อืม ก็ลุงแสดงปลูกไว้กินปลูกไว้ทำพันธุ์ใช่ไหมแล้ว
ซื้อทุกปีครับพันเขา พันเขาเจ้า
ลุงปลูกกินปลูกทำพันธุ์ไม่ได้ปลูกเพื่อขายแต่ว่าลุงก็จะได้ ลุงก็จะได้ประกันรายได้ด้วยนะครับอย่างลุงปลูกข้าว
ครับครับก็เอาอยู่ก็บ่ได้ว่าบ่เอาแต่
เท่าไหร่ครับ
ลุงปลูกข้าวหอมมะลิ
ว่าผมว่ามันบ่คุ้มครับ
ห้าไร่เนี่ยห้าไร่นี่ลุงก็ได้ประมาณสัก
ประมาณตันกว่านี่แหละครับประมาณเพิ่นประเมินให้ก็ตันกว่าๆนี่ล่ะ
ใช่ตันกว่าครับของลุงนี่ก็น่าจะได้ประมาณสักห้าพัน
ประมาณสามหมื่นสอง
ตันกว่า
นะนะลุงนะนี่ส่วนต่างลุงจะได้ประมาณห้าพัน แล้วก็จะข้าวเหนียวข้าวเหนียวสามไร่สามไร่ก็
ครับ
สามไร่นี่ก็ได้หนึ่งตันหนึ่งตันก็อีกสี่พันสาม
ได้ ตันนึง ตันต้นๆนี่ ครับ
ลุงจะได้ประมาณส่วนต่างของลุงนะนี่ไม่ต้องขายเลยนะ
ครับ
ลุงไม่ขายเนี่ยลุงจะได้ประมาณสักแปดพันกว่าบาท
ครับ
นะครับเกือบเก้าพันนี่หนึ่งนะที่ลุงจะได้นะ ประมาณเก้าพันแล้วบวกกับ
ครับ
ค่าเก็บเกี่ยวอีกไร่ละ หนึ่งพัน แปดไร่ แปดพัน ลุงได้อีก แปดพัน ลุงก็น่าจะเฉลี่ยได้ประมาณสัก หมื่นห้าหมื่นหกพัน บาทครับลุงครับ
ครับครับก็บ่ได้เป็นหยังครับก็ขอบคุณที่เพิ่นยังบ่ลืมครับ
อ่า ครับลุงครับ
กับผม ครับก็ขอบคุณคุณถนอมครับ
ขอบพระคุณนะลุงนะที่เล่าให้ฟังเด้อเล่าสู่ฟังเด้อขอบคุณหลายๆครับลุงครับสวัสดีครับ
ครับครับครับ